สวัสดีค่ะช่อค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็หกโมงสิบนาทีแล้วนะคะ ไม่ได้ทำงานนะวันนี้นะคะ เมื่อเช้าลงคลิป กิน น้ำมันมะกอกไปนะคะ น้ำมันมะกอกกับมะนาวกับละกับซิทรูนกับนั่นแหละ <laughs> ซึ่งช่อน่ะไปเจอใน TikTok นะคะว่ามันช่วยเรื่องนู่นนี่นั่นนะคะ ช่อมีปัญหาเรื่องผม ด้วยความที่ช่อน่ะเป็นคนเป็นคนที่แบบว่าตรงนี้ค่ะ มันจะมันจะแหว่งเข้าไปอย่างเงี้ย เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะลานแล้วทุกคน แล้วตรงกลางหัวคือไม่มีผมแล้วนะคะ ของช่อคือบางมาก แฟนมอง แฟนมองคือเห็นหนังหัวเป็นกลมๆแล้วอะค่ะ ช่อก็ไปซื้อสเปรย์ซื้อนู่นนี่นั่นมา แล้ววันนั้นวันนั้นไปไถลดูใน TikTok นะคะ ไปเจอว่า คนที่ไปกินน่ะน้ำมันมะกอกอะมันช่วยเรื่องนั่นเรื่องนี้อะค่ะ ช่อก็เลยไปกินมา แล้วก็จดวันที่กินนะคะ ในคลิปสั้นที่ช่อลงไปอะช่อบอกว่าช่อกินไป สามสิบเจ็ด วัน ซึ่งช่อพอช่อเห็นผลนะคะ สามสิบเจ็ด วันปุ๊บ ช่อเห็นผล ช่อก็เลยเอาลง ใน YouTube นะคะว่ามันได้ผลจริงๆนะคะ แล้วมีพี่คนนึงเขามาถามว่ายี่ห้ออะไร น้ำมันมะกอกยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ทุกคน ยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ขอเป็นพิเศษตรงที่ว่า extra vegan นะคะ ตรงนี้ค่ะ ขอให้เป็น extra vegan นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ จริงๆอ่ะชอบไม่ได้กินของอีกานะ ชอบกินของอ่าอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือมันจะแพงกว่านี้ แต่ว่าวันนั้นแฟนไปซื้อกับข้าว ชอบเลยบอกว่าเออน้ำมันมะกอกชอบหมดอ่ะช่วยซื้อมาให้หน่อยได้ไหม นะคะ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะ เดี๋ยวบีบให้ดู เนี่ยค่ะ เป็นพลาสเป็นพลาสติก อืม แต่ว่ายี่ห้อที่ชอบกินอ่ะมันเป็นแก้วนะคะ ก็ดีเหมือนกันค่ะทุกทุกคนดียี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ให้จดให้ทำแบบนี้นะคะ ถ้าอยากรู้ผลนะ ให้จดวันที่เรากินตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ ว่าเรากินวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วให้เราสังเกตดูตัวเราเองนะคะ คนอื่นบอกว่าผิว glow ก็คือผิวแบบจะ glow ขึ้นนะคะ ผิวเนียนผิวสวยขึ้น แต่ว่าอันนี้ช่อไม่รู้นะ เพราะว่า ช่อก็สภาพแบบนี้ค่ะ เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ไปเข้าแบบ ทำสปาหน้าหรืออะไรนะคะ เราก็สภาพอย่างนี้เราก็เลยไม่รู้ว่าสภาพผิวของเรามันดีขึ้นหรือเปล่า แต่ที่ช่อการันตีและ สามารถพูดแบบเต็มปากได้เลยคือผม ผมไอผมหนาขึ้น แล้วก็ระบบขับถ่ายดีขึ้น คนที่ไปแบบว่าระบบขับถ่าย กระต่ายอะทุกคนนึกภาพออกไหมแบบเป็นก้อนเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบไหลปรื้ดดีขึ้นนะคะ ดีสำหรับหัวใจ อันนี้ช่อก็ไม่รู้นะ บางคนบอกว่ามันดีต่อหัวใจ ช่อก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่า เพราะว่ามันอยู่ข้างในช่อไม่เห็น เอาที่ช่อเห็นแล้วก็คือที่ช่อเห็นเลยก็คือเนี่ยค่ะ ผมกับระบบขับถ่าย ช่อถึงมาบอกได้นะคะ ว่าช่อถึงการันตีได้นะคะ ว่ามันดีจริงนะคะ ส่วนอย่างอื่นให้ทุกคนลองไปกินดูแล้วก็สัมผัสกับตัวเองดูนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราไม่เหมือนกันเนาะ วันนี้วันเสาร์นะคะ เราก็มาเปิดต่อ คราวที่แล้วช่อเปิดจนถึงวันที่สิบนะคะ อ่าเราก็เริ่มวันที่สิบเอ็ดต่อนะทุกคน คือฉันจะบอกว่าวันที่สิบสี่ไปแล้วนะคะ เป็นมาร์ควัน <laughs> ด้วยความที่ช่อน่ะมาร์กหน้าแล้วแฟนช่อเห็นแฟนเลยจะบอกว่าแล้วมาร์กฉันล่ะนะคะ ไม่ใช่วันที่สิบสี่สิวันที่เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะช่อดึงออกไปแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวขอดึงวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ สิบ สิบเก้า Morgon vilken dag idag nitton eller tjugo ไม่ได้ยินมอร์แกน ไม่ได้ยิน สิบเท่าไหร่ เดี๋ยว สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอยู่นะ สิบสาม แล้วก็สิบสี่นะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกอยู่ไหน สิบหก ชอบว่า สิบหก น่าจะเป็นมาร์กอะค่ะทุกคน สิบหก น่าจะไปละ น่าจะเป็นมาร์กแหละ อ่ะ สิบหก น่าจะเป็นมาร์กที่มาร์กให้แฟน แล้วก็ สิบเจ็ด เธอ ฉันไม่เห็น สิบเจ็ด สิบเจ็ด ไม่เห็น สิบแปด อ้าว นี่ไง ฉันดึง สิบเจ็ด ออกมาแล้ว บ้าบอหอยสังที่สุดนะคะ สิบหก ไม่เห็นนะคะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า วันนี้วันที่ เอา เอาถึงวันที่ สิบเก้า นะคะ มา สิบเก้า แหละ ชอบคิดว่านะคะ อ่ะ มาเริ่มที่ สิบเอ็ด ก่อนนะคะ สิบเอ็ด เป็น อ่า ครีม Can you stay a button for me คะ อันเนี้ยเป็นครีมบำรุง ครีมบำรุงแขนนะคะ <laughs> ฉัน ฉันก็จะหลงภาษา อ่ะ สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ต่อด้วย สิบสอง สิบสอง น่าจะเป็นสบู่นะคะทุกคน นี่ เห็นไหม ขายของไม่ได้หรอก เอาจริง ถ้าเป็นแบบนี้ขายของไม่ได้ สิบสอง ไปแล้วนะคะ แล้วก็ สิบสาม สิบสาม เป็น <sighs> for dry skin เดี๋ยวขออนุญาตเปิดก่อน ครีมนะคะ แล้วก็ สิบสี่ สิบสี่ ขอดู สิบสี่ หน่อยสิจ้า สิบสี่ ตัวนี้นะคะ กล่องใหญ่มาก เบลอเบล่าเลย กล่องเบลอเบล่าเลยนะคะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นครีมค่ะทุกคน เป็น เขาเรียกอะไรนะ ครีมนั่นนะคะ ครีมบำรุงผิว สิบสี่ ไปแล้ว สิบห้า สิบห้า ไม่มีทุกคน โอ้ สิบห้า อยู่นี่ สิบห้า เป็นลิปมันนะคะ เพราะว่าลิปมันนะช่อได้มาคราวที่แล้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนละกลิ่นเท่านั้นเองก็จะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่กับกลิ่นเอ่ออ่า mango มะม่วงอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นลิปนะคะ สิบห้า สิบหก สิบหกอะชอบเป็นมาร์กนะทุกคน เพราะว่าช่อจำได้ว่าช่อดึงเอา สิบหก ออกนะคะ แล้วต่อด้วย สิบเจ็ด สิบเจ็ด ก็ยังเป็น soap soap สั้น สิบเจ็ด ก็ยังเป็นสบู่อยู่นะคะ นี่ สิบเจ็ด นะ แล้วก็ สิบแปด สิบแปด ก็เป็น เขาเรียกอะไร <laughs> ครีมบำรุงแขนนะคะ ครีม ครีม ครีมบำรุงแขนนะคะ มันก็จะมีรสชาติ รสชาติ <laughs> มันก็จะมีกลิ่นที่แตกต่างกันออกไปนะ อันนี้จะเป็นกลิ่น coconut เขาเรียกอะไร มะพร้าวนะคะ กลิ่นมะพร้าว แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นกลิ่นแอลมอนด์นะคะ ก่อนหน้านั้นชอบมี ชอบมีอยู่กลิ่นหนึ่งที่เปิดก่อนหน้านั้นนะคะ แต่ละกลิ่นก็จะแตกต่างกันออกไปนะทุกคน นี่ให้ดูแบบนี้เอานะคะ แล้วก็ วันที่สิบแปดเสร็จวันที่สิบเก้านะคะ ก็จะเป็นมาร์กนะคะ ตัวนี้เป็นมาร์กกลิ่นส้มนะคะ วิตามินซีนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นที่เอาไปคือวันที่สิบหกอ่ะ เป็นสีขาวซองสีขาวนะคะ ตัวนี้เป็นสีส้ม หมดแล้วจ้า เปิดจนถึงวันที่สิบแปดนะคะ ค่อยเปิดงวดหน้าอีก แฟนบอกว่าให้เปิดทุกวันเราก็บอกว่าเปิดทุกวันนะมันไม่ได้ไงนะคะ เปิดทุกวันแล้วก็แบบมันไม่ตื่นเต้นก็เปิดอีกอย่างนึงไอเปิดสองวันหรือสี่วันครั้งได้ไหมนางก็บอกมันนานไปนะคะ แต่ว่าจะเปิดให้ก่อนถึงจะเปิดให้หมดก่อนที่จะบินถึงไทยค่ะทุกคน เธอดู ผิวมันเชียผิว glow อันนี้เขาเรียกผิว glow ไหม <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน ก็วันนี้ไม่มีอะไรนะคะ นอกจากมาเปิดมาเปิดกล่องให้แล้วก็มาบอกนะคะ ว่าการกินแบบไหนอ๋อลืมบอกไปค่ะทุกคนว่ากินยังไงนะคะสองอาทิตย์แรกสองอันอันนี้เอาที่ชอบกินนะสองอาทิตย์แรกนะคะชอบจะกินทุกวันนะคะ กินทุกเช้านะคะหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็มะนาวหรือว่าเลมอนนะคะ บีบผสมกันไปนะคะ ทุกๆวันนะคะ เป็นเวลาสองอาทิตย์ อันนี้ที่ชอบกินนะ หลังจากสองอาทิตย์ปุ๊บชอบจะกินสลับวันสลับค่ะ ทุกคนก็คืออ่าวันกินวันจันทร์อังคารหยุด แล้วก็กินวันพุธก็คือกินสลับวันเอานะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบว่าโอเคก็กินทุกวันก็ดีนะ แต่ว่าชอบกินแบบนี้ค่ะทุกคน เพราะว่าชอบไปไปดูของใครมาไม่รู้เขาบอกว่าสองอาทิตย์แรกอะให้ร่างกายมันจำนะคะ พอหลังจากนั้นอะให้เราสลับเป็นฟันปลาเอานะคะ ทุกคน อืม นี่นะคะ ลองทำกันดูนะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไปแล้ว